สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีนนะคะเช้าบ่ายวันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ 21 ก่อนนะคะพี่น้อง เข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 21 นะคะจะให้เด่นรอบเช้า 1 และ 0 เด่นรอบบ่าย 8 และ 7 นะคะพี่น้องคะ รอบเช้าบนมา 742 ล่าง 01 นะคะ มาคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง 1 และ 0 นะคะเข้าคู่ 1001 ค่ะ รอบบ่ายนะคะจะให้ 8 และ 7 บนมา 447 ล่าง 96 นะคะพี่น้องเข้าคู่ 4774 นะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะได้กันหรือเปล่านะคะขอแสดงความยินดีกับ 1001 ด้วยนะคะพี่น้อง มาต่อวันที่ 22 นะคะ วันที่ 22 เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 3 และ 2 ค่ะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องค่ะ 3 นะคะ 39 38 31 37 34 32 33 นะคะ 2 ค่ะพี่น้องค่ะ 29 28 27 24 20 21 ค่ะ เด่นบ่ายนะคะเด่นบ่ายอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะ 9 ค่ะ 93 92 94 97 96 98 นะคะ 8 ค่ะพี่น้องค่ะ 83 82 84 87 86 81 ประมาณนี้นะคะชอบปะคะพี่น้องคะชอบก็ตามได้เลยนะคะชอบไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ3 2 9 8ค่ะ3นะคะ39 38 32 2ด้านล่างค่ะ29 28นะคะ9ค่ะ93 92 98 8นะคะพี่น้องคะ83กับ82นะคะประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็คือเลข2เลข8และเลข3นะคะเบิ้ลประจำวันก็เบิ้ล22เนาะค่ะเนาะสำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบวิ่งรูดนะคะเช่นเคยนะคะตัวเลข4ตัวนี้นะคะ3 2 9 8สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ